สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงส้มดอกแคกันนะคะเอานะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือการปอกดอกแคค่ะโดยการเอาเกสรของดอกแคออกนะคะเปลือกติดจะไม่ให้ มีความคมนะคะในแกงส้มนะคะนี่คือขั้นตอนการปอกดอกแคค่ะดอกแคก็จะมีสองซี่สองชนิดนะดอกแคแดงกับดอกแคขาว อันนี้คือการปอกที่ถูกต้องนะคะ นะคะต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการ ตำเครื่องนะคะเราก็เสิร์ฟเครื่องใส่ส้มมาเนาะ
ในการตอนการตอนไป
พอหลังจากนั้นนะเราก็ใส่กะปิเล็กน้อยแล้วนะเราก็ใส่เติมน้ำร้อนลงไปแล้วเราก็ คนให้มันเข้ากันเพื่อที่จะเครื่องกับกะปิหรือว่าเกยนะมันจะได้เข้ากันนะแบบแซ่บๆเลิศๆนะ เอาแรกก่อนซี่นี่คือซี่แบบ แหลมมาก
อืม
ไปนะคะก็คือมันน้ำร้อนๆปรุงเต็มที่กักๆแล้วนะก็ใส่เครื่องลงไปเนาะ คนจนว่า
เลย
เออรูดใจนิดนึงรูดขึ้นตามบนมีอีกเลยเออ
อืม
อันนี้
นี่เอว
เออซี่วิงวิงอ่าเราก็จะได้เครื่องประมาณนี้เนาะให้เครื่องให้ตายก่อนนะก่อนที่จะใส่ ก่อนเออแต่มันล็อก ก่อนที่ใส่ เครื่องปรุงก่อนที่ใส่กุ้งก่อนที่ใส่ผักลงไปนะรอกุ้งนะกุ้งมาแล้ว
เอากุ้งไม่มาที่นะ ไม่ต้องฟอกมัน
เอาต่อไปนะต่อไปไอ้ไหมพอพอกุ้งกุ้งกุ้งทุกอย่างนี่กุ้งทุกอย่างกุ้งทุกอย่างกุ้งทุกอย่างก็ใส่ใส่นี่ไปเลย
ใส่
ใส่ดอกแก่เลยนะ
ดอกแคนะคะ
อ่าดอกแก่เติมลงไปนะคะ เติมดอกแก่ลงไปนะคะ อ่าเติมลงไปเลยก่อนหน้าก็เต็มหม้อแล้วก็ปักแล้วนะ แกงส้มดอกแก่นะแก้ไขหัวลมนะแก้ไขวัด อันนี้นะ อ่าอาการนะใส่แก่ได้นะ ใส่ลงไป ใส่มัดเลยนะ
ใส่มาถึง
ไรก็เจอมาเดี๋ยวสิบบาทเลยจากหมอคิมนะหมอคิมของเราไหมนะคะสิบบาทตกๆหยั่วๆมากเลยค่ะ อ่า
ให้ปรุงรสตีด้วยนะ
รอจนปรุงนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมะนาวนี้เราบีบไปเสร็จเรียว น้ำมะนาวนะคะ
ไม่ใส่น้ำน้ำขวดนะคะ
อ่าไม่ใส่น้ำมะนาวขวดนะคะเพราะว่ามันมีแบบว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ โอเค พอเดือดปรุงปรุงแล้วนะปรุงกลักๆแล้ว ปรุงกลักๆแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไป นะคะใส่ไปไปเลยค่ะความเปรี้ยวนะคะจากความเปรี้ยวมาก็ใส่มาจากความเปรี้ยวยิบก็ใส่ยิบนะคะนี่ถือว่าโอเคเลยสำหรับของเรา
อ๋อปรุง ปรุงรสน้อยๆ
อ่านะคะปรุงรสด้วยนะคะตัวนี้จ้า
แล้วก็เชฟ
แม็กเชฟนะคะ ขวดละสามสิบเก้าบาทนะคะ
ดู
ถูกมากเลย
เรือกล้องปลอม
อ๋อมันของแต่ไม่เหลือ ไม่มีนี่ปราศจาก สารกันเสียผงชูรสนะไม่ใส่ เขาว่าไม่ใส่ซี่นะ
อืม
ขอไปเตะนะมึงก็โฆษณา
เออไม่ต้องมาเข้ม
เออ ใส่พอประมาณนะเพื่อเป็นการปรุงรสนะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเล็กน้อยเราจะไม่ใส่ดัดดัดดีเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะเราจะใส่
เอาน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลน้ำตาลแล้วกัน น้ำตาลนี่ อ่า นี่น้ำตาลนะคะไม่ใจชีเฮิร์บนะคะนี่คือน้ำตาลขวดน้ำตาลของเรานะคะ
ปรุงยังไง
อ่ะปรุงร้อยแล้วนะคะกำลังปรุงร้อยแล้ว
ไม่ได้เลย
อ่าใส่น้ำตาลนิดเดียวนะคะ อ่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะว่าปันเปลือ
ร้อนเลย
เห็นนะคะเห็นไหมคะอีด่างชมไป อืมเนี่ยตอนนี้ร้อยปลูแกงส้มดอกแค ไส้กุ้งยัวยัวมาก ยัวยัวมากเลย แม่ก็อีชิม อืมอร่อย
โอเคเปรี้ยวอะไรยังเปรี้ยวอะไรยัง
อร่อย ป้านเลยไม่ต้องปรุงอะไรเดี๋ยว
โอเคต่อไป
โอเคต่อไปตอดไก่ปอ